นี่ฉันตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ จะเรียกว่าน่าจะมาต่างโลกซะมากกว่า ขอให้โชคดีแล้วกัน กาโรยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกใครอ่ะ คุณเป็นใครอ่ะ ฉันเป็นยมทูตที่มารับตัวนายอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ เพราะฉัน คือตัวของนายยังไงล่ะ คือจะว่าตัวคุณนี่ เหมือนผมใช่ไหม นั่นอาจจะเกือบถูก เพราะว่าฉัน คือต้นแบบของนายยังไงล่ะ หรืออย่าบอกนะว่าคุณคือออปติมัสไพรม์ในยุค G1 นั่นอาจจะใช่ แต่ที่นายเห็นอยู่ตอนนี้นะมันไม่ใช่ เพราะฉันคือออปติมัสที่อยู่จักรวาลที่38จักรวาลที่38อย่างนั้นเหรอ งั้นก็แปลว่า อย่างที่นายเห็นนั่นแหละว่านี่คือจักรวาลที่สามารถพานายกลับที่จักรวาลของตัวเองได้ เฮ้ยจริงดิ ก็แปลว่าคุณจะพาผมกลับบ้านได้แล้วดิ กาโร่ ตอนนี้นายไม่ต้องห่วงแล้ว ฉันจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าอย่างนั้นมัวรออะไรอยู่ล่ะ ก็รีบพาผมกลับบ้านไปเลยสิ มันก็ไม่ง่ายดีละสิอาจจะต้องรอเวลาให้ถึง6 โมงเย็นก่อน ก็ ฉันขอให้นายช่วยย้ายฉันไปหาออปติมัสหน่อยสิ
เฮ้ย เอาก็ได้วะ ลำบากอีกแล้ว ทำไมไม่ทำเองวะ <laughs> ทำไมมึงเดินไม่เดินเองบ้างมันลำบากคนถ่ายเนี่ย เอาค่าจ้างก็ไม่ให้ ต้องมาใช้นู่นใช้นี่อีกขี้เกียจเดินก็บอกเถอะ เอา พร้อมแล้วนะ3 2 1ไป
ก็อย่างที่นายเห็นนั่นแหละในจักรวาลนี้ก็จะมีตากล้องที่ขี้บ่นเหมือนจักรวาลของนายใช่ไหมล่ะซึ่งไม่ต้องแปลกใจเพราะตากล้องคนนี้ก็คือในจักรวาลหลักของนายนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้น ก็แปลว่าจะให้ก๊อตพาพวกเรากลับบ้านได้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ก็ซึ่งถ้าเวลาถึง6 โมงเย็นเมื่อไหร่ก็ก๊อตก็จะพาเรากลับบ้านแล้วล่ะ
นี่คุยกันเสร็จยัง ตอนนี้เริ่มจะ6 โมงเย็นแล้วนะ ยุงก็กัดเต็มตัวเลยเนี่ย
รู้แล้วนะ ก็ตามนั้นแหละตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วงั้นพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนสิ
เหี้ยอะไรไปด้วยดิ ไปโทรศัพท์ด้วย
แกนี่มันช่างฉลาดน้อยสักจริง
ข้ายอมแล้วท่านเมกาทรอน ไว้ชีวิตข้าด้วยข้าขอร้องละ
จะเล่นมุกตามฉันอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะถึงแกจะขอร้องแบบไหนฉันไม่ยกโทษให้แกนะ ก่อนที่แกจะตายฉันขอฟังเหตุผลแกหน่อยละกันว่าทำไมแกต้องมาสร้างปัญหาอะไรอย่างนี้ด้วย
ข้า ผมผิดไปแล้วที่ต้องมาทำแบบนี้ คือผมโดนรังแกมาโดยตลอด เลยมีความแค้นที่ฝังใจ เลยสร้างเครื่องมือที่สามารถเสริมพละกำลังของตัวเองและจะกำจัดปัญหาทุกอย่างให้หมด ถ้าเกิดผมคิดได้ก็น่าจะเป็นเจรจาที่ดีได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย
เอ้ยให้ตายสิ ฉันนี่มันโง่ซะจริงๆ เป็นเหตุผลที่ฉันพอเข้าใจมันก็จริงของแก ถ้าเกิดอธิบายการคุยกันให้เข้าใจได้ทุกอย่างมันก็คงไม่เกิดขึ้นอย่างนี้หรอกฉันคงพูดก่อนคิดจริงๆนั่นแหละ ก็ถือว่าฉันขอโทษด้วยละกันฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนี้หรอกก็เพราะว่ามันเป็นหน้าที่เอาละแต่ได้มันก็จบแล้ว คงต้องติดต่อกาโร่ให้มารับแล้วล่ะ
แน่นอนว่าคุณกาโร่เขาไม่ให้อภัยผมแน่
เอาเถอะนะ เดี๋ยวพอไปถึงฉันจะช่วยอธิบายให้เอง ว่าแกน่ะ เป็นไอ้ดาวกินมือสอง ฉันไม่ยกโทษให้แกแน่ช็อคเวฟเอา เมกาทรอนนั่นคุณเหรอกาโร่ เมกาทรอน หน่อยนะแก
เจ้านี่มันตายยากจริงนะท่านเมกาทรอน ไม่สิเจ้าเมกาทรอน ส่วนเจ้ากาโร่ เจ้ามาก็ดีแล้ว ข้า จะได้เตรียมขุดหลุมฝังศพให้เจ้าซะ โอ้เจ้าโกรธอย่างนั้นเหรอ <laughs> ดีโกรธได้แบบนั้นแหละข้าชอบ
กาโล ไหนๆนายก็มาแล้วนายพอจะรู้จุดอ่อนของเจ้านั่นไหม
ขนาดผมเองก็ยังไม่รู้เลย ถึงจะตีรันฟันแทงไปยังไง ก็ไม่สะทกสะท้านเลย อย่างกับสัตว์ประหลาด ดูเหมือนว่าคงต้องใช้ไพ่ไม้ตายของผมแล้วสินะ เพียงมีเจ้าสิ่งนี้เท่านั้น ก็จะสามารถจัดการมันได้
นี่อย่าบอกนะว่านายจะใช้หนึ่งวิธีไอ้จิตผู้นำนะ
ก็ไม่ใช่100%ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะมันก็แค่แมทริกเทียมที่ผมสร้างขึ้นมา โดยใช้ spark ของจากดีเซปติคอนตัวหนึ่งที่ผมเคยสู้กับมัน แล้วก็ใช้พลังงานชาร์จไฟแทน
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ของแท้แล้วก็ มันก็ต้องมีผลเสียแล้วสิ นี่นายคิดดีแล้วเหรอ
ข้อเสียน่ะมีอยู่แล้ว แต่ใช้เวลาแค่3 นาทีส่วนอีก1 นาที นั่นคือเวลาที่ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ถ้าเกิด1 นาทีตอนนั้นผมได้คลั่งขึ้นมา ก็ระวังตัวเองด้วย งั้นช่วยถ่วงเวลาให้ผมหน่อยแล้วกัน
โอเค งั้นก็ได้
เอาละ ไหนๆก็ไม่มีทางเลือกแล้ว คงต้องใช้มันจริงๆแล้วล่ะ
นี่มันอะไรกัน เจ้านั้นมันเปลี่ยนรูปร่างได้เหรอ เร็วมาก นี่มันพลังอะไรกัน
ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด
จะแย่แล้วเจ้านี่มันกำลังจะฆ่าข้าเหรอ
เป็นไปไม่ได้อย่าบอกนะว่าข้า ชะตากรรมของข้ากำลังจะสิ้นสุด ช่างมันเถอะ
กว่าจะหาจังหวะได้ ทำเอาข้าเกือบตายเลยนะเนี่ย เอาล่ะได้เวลาจบเรื่องนี้สักที
ยังจำฉันได้หรือเปล่าไอ้ตาเดียว ตัวแกเป็นปัญหานี่เอามาดิ ต้องขอขอบคุณแรชเชตเลยที่ทำให้ฉันได้ร่างใหม่แบบนี้ ทำมาเลยแรชเชต ถึงตายฉันก็ยอม นี่แก แทงแล้วอย่างนั้นเหรอ ตาฉันบ้าง มาสู้กับฉันจริงจังหน่อยสิ ฮะ นั่นใครนะ ให้ตายสิถึงบอกไงว่าแบ่งให้ฉันเล่นด้วยหน่อย โอ้ นี่นายก็เปลี่ยนร่างเหมือนกับฉันด้วยเหรอเนี่ย เสียงนี่มันลูกพี่เหรอ นั่นลูกพี่จริงๆใช่ไหม เอาแบบว่าค่อยเล่ากันทีหลังเอาแบบว่านายต้องพาเมกาทรอนกลับไปที่ฐานออโตบอทซักก่อนเพราะว่าสภาพร่างกายของเขาค่อนข้างบาดเจ็บเอาหนักใช้ได้ แล้วลูกพี่ล่ะ ก็ไม่เห็นจะต้องถามฉันมาที่นี่จะมาจัดการเจ้าช็อคเวฟยังไงล่ะ และก็อีกอย่างสภาพร่างกายที่เพิ่งดัดแปลงมาหมาดๆไม่เหมาะที่จะใช้ในการต่อสู้ในตอนนี้หรอกเพราะงั้นรีบพาเขาไปซะ ลูกพี่พูดถูกงั้นเดี๋ยวผมไปก็ได้ เอาล่ะตอนนี้เหลือแค่แกกับฉันเหมือนเดิมแล้วล่ะ
อะไรกัน นี่อย่าบอกนะว่าเจ้าได้ร่างใหม่มาอีกแล้ว
ถ้าใช่แล้วมันจะทำไมอีกอย่างปัญหาแค่นี้ก็บอกฉันหน่อยก็ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการให้
ข้าจัดการเองได้ หลังจากที่ข้าจะสังหารทุกอย่างที่ขวางหน้าข้า
ว่าแล้วเชียว นี่แกใส่เต็มแรงแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นตาฉันบ้าง เป็นอะไรไปมีแค่นี้หรือไง โอเมก้ากาเทค โอเมก้าอีโก้ อะไรกัน อย่างนี้นี่เองเวลาที่แกเป็นรถถังจะสามารถรักษาตัวเองทันทีเลยสินะ
พอกันทีเจ้าสัตว์ประหลาด
เสียงนี่มัน
ข้าว่าแล้วว่าเจ้าต้องเชื่อคนง่าย นี่เจ้า
นั่น ช็อคเวฟอีกตัวเหรอ
เพราะเจ้าเครื่องนั่น มันไม่ใช่แค่เครื่องย้ายร่าง แต่มันคือเครื่องย้ายจิตสำนึกต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงกันแน่
หลังจากที่คุณกาโร่ให้เอเนจอนมา2 อัน ข้าก็เลยเอาอีกก้อนมาใส่ที่ตัวข้าด้วย
ถ้างั้นก็แปลว่าพวกนายสองคนก็
ใช่แล้ว เท่ากับว่าตอนนี้เจ้ากับข้า คือคนละคนกัน
น้ำเสียงที่มั่นใจคำพูดที่ชัดเจน นายคือช็อคเวฟตัวจริงสินะ อีรอบกลับอีกแล้วเหรอ
คุณกาโร่ขอโทษที่ผมมาช้านะ และก็ร่างใหม่ของคุณเจ๋งมาก
<laughs> ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะฉันเองก็เขินเป็นนะ แต่จะว่าไปตั้งแต่ร่างใหม่มาเนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย ชื่อมันก็ต้องส่งฝรั่งหน่อยโอ้นึกออกแล้ว ลูปัสพาไง
ลูปัสพราม ก็ใช้ได้นะ
โอเคตกลงตามนี้นะถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาจบปัญหาแบบนี้สักที
เชื่อ
เป้าหมายของแกคือฉันไม่ใช่เขา แกลืมไปแล้วเนี่ยว่าฉันมีดาบติดแขนด้วยนะ
ตอนนี้แหละคุณกาโร่
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ฉันกะไว้แล้วว่าต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ ด้วยพลังของโอเมก้า2นี่คือดาบแห่งการพิพากษาและการตัดสิน มาจบแล้วล่ะ ได้เวลาพิพากษา โอเมก้า สแลช
คุณกาโร่ เรื่องที่ผ่านมาผมต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าไม่มีคุณกาโร่ ผมคงไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอก ที่ผมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะไม่อยากให้ตัวเองต้องคิดมากกับเรื่องที่ทุกคนบูลลี่ผมมาตลอดนะ แต่ยังไงก็เถอะ ตอนนี้อยากจะทำอะไรกับผมก็ทำไปเลย จะกระทืบ จะเอาผมให้ตาย หรือจะอะไรก็ได้ แบบที่พี่หนงชาชาโดนมา เพราะยังไงผมก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
พอได้แล้วช็อคเวฟ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าพอได้แล้ว อย่าคิดว่าตัวเองไร้ค่าซะสิ
คือผม
ทั้งที่ตัวของนาย ไม่ได้ทำอะไรผิดแท้ๆอย่าได้โทษตัวเองเลยเพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จะไม่มีใครได้มารังแกนายได้อีก
คุณกาโร่ คุณนี่ช่างเป็นคนที่ดีจริงๆ
โอเมก้าซอสได้ตัดสินตัวนายแล้วว่า นายไม่มีความผิด ก็เพราะว่าเขาเป็นคนดียังไงล่ะ เสียงนี้มัน ออปติมัส เป็นไปไม่ได้ คนตายไปแล้วนี่ ช็อคเวฟ
ไม่เป็นไร ผมยังโอเคอยู่ เห็นไหมล่ะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวซะหน่อย
อย่างนี้นี่เอง นายก็เลยสร้างโคลนนิ่งมาตั้งหลายตัว เพื่อใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ก็เลยใช้จิตใต้สำนึกของความแค้นไปใช้กับไอ้ร่างนั่น ที่ลืมปิดเครื่องตอนใช้งานอยู่
ก็ประมาณนั้นแหละครับ เดิมทีตอนใช้เครื่องแยกจิตใต้สำนึกเสร็จแล้ว กะว่าจะ shutdown เจ้าหนูทดลองนั่น แต่พลังงานของมันค่อนข้างแรงเกินไปหน่อย เลยทำให้ผมหมดสติไปซะก่อน
แล้วอีกร่างหนึ่งของนายล่ะ
สงสัยร่างกายเกิดการขัดข้องในระหว่างการต่อสู้ มันก็เลย shutdown ตัวเองและย้ายจิตสำนึกมาที่อีกร่างของผม
จะว่าไปนะเฮีย ผมก็ถามหน่อย นี่คุณกลับมาได้ยังไงเนี่ย ทั้งที่ผมก็เห็นคุณตายไปต่อหน้าต่อตา จะให้ฉันพูดยังไงดีล่ะเอาจริงฉันก็ตายไปแล้วแหละ แต่แค่เกิดประเด็นอีกโลกหนึ่งที่ฉันไม่คุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็มีคนที่หน้าตาคล้ายฉันก็มาส่งฉันด้วย คนที่หน้าตาคล้ายคุณ เดี๋ยวนะ นี่บอกแล้วว่าคุณไปต่างโลกมาน่ะ
งั้นรอแป๊บนะครับ เอ้ยต้องกลับไปเป็นร่างตัวจิ๋วอีกแล้วเหรอเนี่ย กว่าจะซ่อมร่างนั้นได้ก็คงใช้เวลาอีกนานเลยนะ อ๋อ คิดออกแล้ว
ให้ตายสิ ต้องมาประกอบใหม่อีกเหรอเนี่ย เอาละก็คงน่าจะได้แล้วล่ะไหนลองเปิดใช้งานดูสิ
อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น และฉันเป็นใคร
คุณคือพ่อผม
พ่อของนาย อย่างนั้นเหรอ
อืม งั้นเราไปกันเถอะ พ่อครับ
หืม มีอะไรเหรอไอ้ลูกชาย
ผมรักพ่อนะครับ
<laughs> พ่อก็รักลูกเหมือนกันนะ
ขอให้นายโชคดีนะช็อคเวฟ อ้าวเฮียเอาผ้าคลุมผมไปใช้ทำไมเนี่ย อ้าวก็มันเท่ไง ขอซื้อต่อหน่อยสิ จะบ้าหรือไงเฮียนี่ไม่ใช่ของซื้อของขายนะ
กาโร่คุง
ฮะ
ไม่นะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิอาซากินี่ฉันเองไงกาโร่คือเป็นพ่อภาคใหม่ที่ได้มา ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ
โล่งอกไปที
ก็เรื่องทั้งหมดที่พูดมาก็น่าจะประมาณนี้แหละ
คงเหนื่อยมาแล้วสิท่า
นี่มาก่อนขนาดนี้นี่มาจบกันเลยดีไหมล่ะ
นี่กาโร่คุงฟังฉันนะ ถ้านายจะทำอะไรในนี้ก็เกรงใจพี่ตากล้องที่มาถ่ายพวกเราหน่อยสิ
นี่อาซากิ พูดอะไรก็ระวังปากหน่อยสิ
เอาเถอะนะเจ้าก็มันคงอิจฉาไม่เป็นหรอกถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้ฉันเลี้ยงหมูกระทะแล้วกัน
งั้นไปกันเถอะ
และเชิดเปิดสะพานอวกาศหน่อย
โอเค
นี่กาโร่คุง
มีอะไรเหรออาซากิ
ฉันรักนายที่สุดเลย
<laughs> ฉันก็รักเธอเหมือนกัน เอาให้ตายสิผ้าคลุมหายไปแล้ว
ออปติมัสได้ยินฉันหรือเปล่า
เสียงน้ำมัน
ช่วยมาที่จักรวาลเดิมหน่อยได้ไหมวันนี้มีเรื่องอยากจะคุยหน่อย
มันหมายความว่าอย่างไงล่ะ
ตอนนี้เวลามีไม่มากรีบมาตอนนี้เลย
ก็ได้ มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็นึกไม่
ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไร แต่ก็ที่รู้ ก็คงไม่มีอะไรมากหรอก ฉันก็แค่อยากจะหาอะไรคุย แล้วมันหมายความว่ายังไงที่จะมาคุยกับผมเรื่องเนี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ฉันอธิบายไม่ได้ แต่เอาที่รู้ มันคือสิ่งที่ฉันจะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว เอิมงั้นหวังว่าก็ขอให้คุณโชคดีนะ งั้นนายก็โชคดีเหมือนกัน งั้นลาก่อน งั้นเจอกันใหม่นะ เพื่อนยาก ก็เจอแล้วนี่ไง อ้าวเฮ้ย มาได้ยังไงเนี่ย นายก็อย่าลืมสิ ฉันไม่ใช่ผีซะหน่อย และก็อีกอย่าง ไอ้แสงเมื่อกี้มันคือแสงเวลาตอน5:30โธ่คุณ ผมเกือบร้องไห้นะ <laughs> ฉันก็ต้องขอโทษด้วยละกัน เฮ้ย ไอ้พวกเขาตั้งทั้งหลายมองทางนี้ เอิมนั่นใครอีกแล้วนะข้าคือเนมิซิสพามและข้ามาที่นี่เพื่อจะมาสู้กับพวกเจ้า งั้นก่อนกลับก็จัดการไอ้เจ้านี่ก่อนละกัน ฉันก็เห็นด้วย